และตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ กับทริปเกาะหวาย ใน EP ที่แล้วเนี่ยเป็นการรีวิวตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราจะข้ามเรือมายังเกาะหวายยังไง ค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูที่ EP แรกกันนะ และอยากจะบอกว่า EP นี้สนุกสุดๆ เป็นบทสรุปของเกาะหวายทั้งหมด ยังไงเพื่อนๆ ติดตามกันได้ที่ EP นี้นะครับ เกาะหวาย เกาะสวัสดหาดสวรรค์ EP 2 สวัสดีเช้าวันจันทร์จากเกาะหวายครับ นอนไม่หลับเหรอครับ สายแล้วยังไม่ตื่น อีกครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวไฟฟ้าจะตัดครับ นอนสบายไหม ก็เย็นๆอยู่นะ ก็อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้สบายๆเพราะว่าห้องเราเป็นแบบท้ายแบบมีพัดลมนะ อัดอย่างนี้เลย เราพบซากศพขึ้นอืดอยู่ที่ห้อง F1 เกาะหวาย ขณะนี้ได้ประสานงาน เรียก <laughs> หลับดีไหม
โอ้หนูหลับสบายมากหนูหัวถึงหมอนแป๊บเดียวหลับเลยไม่เห็นนะเมื่อคืน
เมื่อคืนพี่ดูบอลแล้วก็หวานหลับไปเลย
ป๊อก ใช่
แล้วแต่กลางคืนพี่ก็ตื่นมาปิดประ
อ่า
ตูนิดนึง
อืมอืม
<laughs>
ได้ยินหนูได้ยินอยู่
เพราะว่า มันอาซาไปหน่อย เผื่อเดี๋ยวเรานอนหลับกันไม่ดี
<laughs> ก่อนหลับหนูก็มีไอ้นี่นิดนึงเพราะว่า เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วไง แล้วไม่ถูกกับพัดลม
ยัดหน้า
<laughs> อยาก
พัดลมมันยัดหน้าจริงๆเพราะเป็น
ไม่ถูกกับพัดลม
พัดลมแบบแขวนนะ
ใช่ใช่ใช่
ยัดหน้า แต่ถามว่าติดไม่ติดอะไรนะแค่ว่า
ก็โอเคพอหลับแล้วก็จบ
ที่นอนก็นอนดีสะอาด
อืม
ไม่มีกลิ่นอะไรนอนสบาย
ใช่
เขาดูแลดีทำความสะอาดดี
แล้วเช้านี้เราต้องทำอะไรบ้างครับนอกจากเรื่องกินข้าวเนี่ย
กะว่าเดี๋ยว กินข้าวเสร็จก่อนกินข้าวเที่ยงหรือว่ากะจะไปดำน้ำซะหน่อย
อ๋อ
ไปทานอาหารเช้าดีกว่า ที่เกาะนี้เห็นเขาว่ามี รีสอร์ทอยู่2รีสอร์ทเนาะเท่าที่รู้มานะที่เห็นในเพจที่เขาเที่ยวกันมีอยู่2รีสอร์ท ก็เมื่อวานเราทานอาหารเย็นที่
รีสอร์ทตรงเราไปแล้ว
ของเราไปแล้วเป็นของเกาะหวายพาราไดซ์แล้วตอนที่เราไปพายเรือ
อืม
คายักกันอะ
อืมอืม
เราเห็นเหมือนมีร้านอาหารตรงนี้อีกร้านนึงเห็นมีฝรั่งแบบนั่งดื่มนั่ง
อ่าใช่
drink กันอยู่เดี๋ยวเราลองไป เดินเดินดูโฉบๆดูว่าตรงนั้นอะใช่ร้านอาหารไหม
ลองดู อืม
ถ้าใช่เดี๋ยวลองไปทานอาหารเช้าที่อีกร้านหนึ่งดูครับ
ค่ะ
แล้วจะได้รู้ว่าเป็นร้านอะไร
อืม
ทะเลที่นี่คลื่นไม่แรงเนาะ
ใช่
นิ่งสงบ อาจจะอย่างว่าฮะไม่ใช่ช่วงมรสุม
อืม
ไม่ใช่ช่วงมรสุมก็เลยน้ำทะเลค่อนข้างที่จะนิ่งนะ แล้วก็สวยมาก
อืม
ตื่นออกมาจากห้องเปิดประตูมาแบบปึ้ง
อืม
โอ้โห สวย ว่าน้ำสีฟ้าใส
อืม
เมื่อเช้าพี่ไปเดินอยู่ริมหาดมาเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
เย็นน้ำทะเลเย็นมาก
เหรอ
อืม
เอาเท้าไปโดนน้ำของเช้าวันนี้แล้ว
ใช่เอาเท้าเหยียบน้ำเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นเช้าวันใหม่ก็ต้องเริ่มต้นด้วยมื้อเช้า เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาทานร้านอาหารอีกร้านหนึ่งที่อยู่ข้างๆกับเกาะหวายพาราไดซ์ฮะ
เฮ้ย มุมนี้สวยจังเลย อุ้ยเฮ้ยโต๊ะกระจกสวยด้วย เออ ไอเดียดีอะเอาแค่กระจกแบบเอาของที่มีอะ
อืม
หาดทรายเปลือกหอยมาวางเรียงเป็นแบบโต๊ะกินข้าว
น่ารักอ่ะร้านน่ารักอ่ะมุม สวัสดีครับ สั่ง โอ้ยแมวเยอะเลย <laughs> พอดีจะมาทานอาหารนะครับ สั่งได้ที่ ด้านในอ๋ออันนี้เป็นร้านอาหารส่วนของรีสอร์ทกูฟิลลิ่งอ๋อโอเคเมื่อวานพายคายักมาแล้วเห็นเลยมาทานที่นี่ โอ้ยที่นี่นะแมว
สวยแล้วไง
อุ้ยน่ารัก
7 ปีแล้วนะ
17 ปีเลยเหรอครับ
อายุยืนมาก
คือเขาแก่แล้วฟัน
อุ๊ยอุ๊ยขอโทษลูก
เหมือนคนแก่
หมาก็น่ารัก
ถ่ายได้เนาะไม่ได้ไม่ดุเนาะ
ได้ไม่
น้องไม่วีนนะ แม่ยังไม่ได้สั่งอาหารเลย โดนความน่ารักสกัดเข้าแล้วครับ ทั้งน้องหมาน้องแมวที่นี่น่ารักมาก น้องหมาก็ตัวเดิมครับเจ้าแตงโมแต่เขาไม่กัดแมวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่นี่กันบ้างดีกว่านะครับ เมนูเยอะเหมือนเดิมทั้งสองร้านนะครับ ก็เป็นร้านอาหารหลากหลายสไตล์ไทยเทศมีหมด รวมทั้งเซตมื้อเช้าที่ร้านนี้ก็มีขายเหมือนกัน โอ้โห ไงล่ะ ไงล่ะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น รีสอร์ทเราอยู่โน่น ส่วนตัวเราอยู่นี่ นั่งเพลินๆดูวิวสักพักเนี่ย มื้อเช้าของเราตอนนี้ก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามื้อเช้าของเราในวันนี้เนี่ยค่าเสียหายเท่าไหร่
กิน ก็ไปขอบคุณครับ ว้าว กินไม่ถูกเลย
โอ้ยมีครบนะมีกุ้งมีหมึกมีปลา
ใช่
และค่าเสียหายสำหรับมื้อเช้าของพวกเราในวันนี้นะครับ อยู่ที่ 585 บาท
ตอนนี้เราทานมื้อเช้ากันเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อีกสักพักหนึ่งเราก็จะไปเล่นน้ำ
ใช่กะว่าเดี๋ยวสักพักนึงจะไปดำดูปะการังนิดนึง
อันนี้เป็นห้องของที่
Good Feeling ก็จะเป็นอย่างนี้ ดูใหม่หน่อยห้องนี้3ห้องใหม่ ถึงห้องแล้ว
นอกจากความสวย ความชิล ความสงบของเกาะนี้ที่เราสัมผัสได้แล้วเนี่ย อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่พลาดไม่ได้คือการดำดูปะการังน้ำตื้น ที่นี่ก็จะมีอัตราค่าบริการดังนี้ครับ เสื้อชูชีพบวกแว่นไปเลยเนอะก็คือ150 บาทต่อคนครับ อย่างเรือคายักอย่างนี้เนี่ยก็คิดเป็นชั่วโมงละ150 บาท หากใครเหมาทั้งวัน 500 บาทครับ
เอาตรงนี้ก่อนซ้อมตรงนี้ก่อนก่อนเจอหอยเม่นเดี๋ยวก่อน
อ่า
หอยเม่นเหยียบไม่ได้นะ
อ่าอ่าอ่า
ห้ามโดนนะ
ครับ
ตรงนี้ไม่มีมันมีตรงนู้น
ใช่แล้วหน้าทองแถวนี้
อ่ะลองซ้อมก่อนครอบดำตรงนี้ก่อน
คอไปถึงจมูก โอเคครับแล้วก็
อมโอ้ อ๋อ อ่ะลองตรงนี้ก่อน เอาหน้าที่ไปเลย เสื้อมันลอยอยู่แล้วปล่อยทิ้งตัว ลอยไปเลย โอเคนั่นแหละปรับตัวแป๊บเดียว ไปกันดีกว่า วิ
สวยสวยมาก
แสงดี คนไม่ดี <laughs> เอาไอโฟนปาหัว
ไม่ใช้เทียนดีกว่าจะได้
กินข้าวกันไป
There's not much to do when all I can
ข้าวผัดทะเลน่าทานมาก
is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
สวย เนาะ
It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right,
น้ำใสมาก น้ำใสฝุดๆ ตรงริมหาดเนี่ยจะไม่มี แนวปะการังนะ แต่แนวปะการังอ่ะเธอไปนิดเดียว ก็จะเป็นแนวปะการังแหละ แล้วก็ เป็นปะการังที่ตายแล้ว เสียดาย เพราะว่าตอนที่เราพายเรือคายักผ่านอ่ะ มันเป็นลักษณะเหมือนแนวปะการังที่แบบ อุดมสมบูรณ์นะ คิดว่าตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่อ่ะ ต้องเป็นแนวปะการังที่สวยแน่ๆเลย แต่ตอนนี้คือเขาเหลือแต่หินแล้วกับ หอยเม่น ซึ่งถ้าเรา ไปโดนหอยเม่น ตามเขาเนี่ย น่าจะแย่นะ ผมเคยโดน มันปวดเลยอะ จริงๆ ก็เลย เล่นกันแนวนี้ก่อน ถ้าอยากจะไปดูหอยเม่น ก็จะต้องใส่ชูชีพ แล้วก็ ลอยบนผิวน้ำไปดูดีกว่า ถ้าเดินไปว่ายไปเงี้ย เดี๋ยวโดนตำเอาได้นะฮะ แต่ถ้า อยู่ หน้าหาดหน้าที่พักของเราแบบนี้เนี่ย ปลอดภัย 100% ชายหาดใสสะอาดขาวเนียนกริบ พื้นเหยียบโหนุ่มเท้ามาก และนี่คือ เกาะหวายครับ
Down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's
เดี๋ยวตอนนี้พวกเราจะพาทุกคนไปจุดชมวิวพระอาทิตย์ตก ไปดูพระอาทิตย์ตกสวยๆกันเถอะ
I will see.
ทางดูลึกลับมาก
ลึกลับมากเลยครับ
เดี๋ยวเรา3คนจะขึ้นไปบวกแล้ว
โอเค
ไปดูกัน
อ่ะ
ทางขึ้นเป็นแบบนี้
Go.
ทางไม่ได้เดินยากมั้ง <laughs> ก็เป็นทางผาป่าแล้วก็เป็นหินหินนี่แหละ แตงโมไปไหน อ๋อทุกคน ใช่ใช่โอ้ขอบคุณเพื่อนมาก เขาบอกว่าระหว่างทางเดินถ้า ไม่ชัวร์ให้ดูลูกศร สีเขียวแบบนี้แปลว่าถูกทาง อ๋อนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ ขึ้นซ้ายจะถึงแล้วเนี่ยเขาก็จะขวางนะว่าไม่ให้ไปทางนี้ แขวนธงไว้นะ นี่ทางขึ้นของเราสว่างแล้วปลายทางปลายอุโมงค์เราอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาดูหน่อยเป็นไง ถึงแล้วทุกคน หูลมเย็นเลยขึ้นมา เดี๋ยว พาไปดูโอ้โห อ้าวตรงนี้เหรออ๋อนี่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  เฮ้ยเดินไม่ยากเดินนิดเดียวเอง แต่ว่าอย่างที่บอกมันเป็นป่าไงข้ามป่ามา แล้วก็ลมเย็นมากเลยตึงมากเลยตรงนี้ลมอะ
เออใช่ตรงนี้ลมดีมาก
ลมตึงมาก สวย
ใช่
เป็นไงเพื่อน
สวย
sunset เป็นไง
ฮะ
มารับพลังงานบวก
Success เลยครับ
ปักเข้าไป
sunset แล้วก็ success
Sunset is a success
โอ้ย
ใช่สวย
มันเคลียร์มันโล่งมากแล้วก็ลมเย็นมาก
ใช่ ดื้อดื้อดื้อ
มาเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพกันนิดนึงนะนิดนึง
นิดนึง
<laughs> นิดนึง
คงจริงอ่ะ
คงจริงเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกับเพื่อนสัก
นะ
3 คนภาพหมู่
ข้าวหมู
3 คน ภาพหมู่ แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบข้ามกลับไปเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ตกเราไม่ได้เอาไฟฉายมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วทางมันจะมืด
มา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 
มาถ่ายมาเรามาถ่ายภาพหมู่กันดีกว่า
ว้าว
3 2 1
Pull me deep into your lines.
มันโคตรสวยเลยเห็นไหม
Got me tangled in your groove. I try to run, but it's too late. You're the rhythm I can't escape. Love syndrome, can't get free. You're the fever burning me. Heartbeat stuck on replay mode. Loving you is a lost code. Love.
ที่ตะโกนออกมาเพราะว่ามันเป็นเหมือน ความรู้สึกมีความสุขของทั้งทริปนี้ แทบจะคอมพลีททุกอย่างเลยอะไม่เจอฝนไม่เจอคลื่นลมแรงนะได้ดำดูปะการังแบบน้ำใสๆใช่ไหมทุกอย่างมัน 100% ไปหมดอะแล้วขนาดมาดูพระอาทิตย์ตกอะ วิวคือแบบโอ้โห คือดูผ่านกล้องอะ ไม่เท่าตาเห็นจริงๆถ้าทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้นะมันคือวิวมันอลังการมากหน้าผาเนี่ยอยากให้มานะฮะเกาะหวาย จังหวัดตราด เนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เที่ยวส่งได้มาเหยียบมาปักธงที่นี่นะฮะ
และที่นี่คือ
เกาะหวาย
But I feel fine. Caught inside your Design your love syndrome.
ตอนเย็นมากินที่ Good Feeling บ้าง
อ๋อที่นี่ว่า good feeling
ใช่
อืม
ของเรา Paradise แต่ว่าที่สังเกตก็คืออาหารแต่ละจานของ ที่เกาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านที่ เกาะหวาย Paradise หรือร้านนี้ที่ Good Feeling ก็จะเป็นจานใหญ่หมดเลย
ใช่
เนี่ยผัดผักทะเลรวมมิตร ผัดผงกะหรี่รวมมิตรทะเลเหมือนกันและเดี๋ยวเหลืออีกอย่างก็คือกุ้งทอดอันนี้เฟรน
กะหรี่ใช่ คือชุบแป้งทอด
อืม
ช์ฟรายเนาะ
อืม
อืมกรอบใหม่
กรอบใหม่กรอบจริง
ไม่อมน้ำมัน
คือที่ชอบคือ ราคาอาหารก็อยู่ราวๆนะราวๆอยู่ที่250ไม่เกินนี้ประมาณนี้
อืม
คือกุ้ง
แต่ว่าดูจานดูกุ้ง
อืมใช่
แล้วก็คืออย่างที่บอกนะที่นี่คือที่เกาะนะ เคยไปกินอาหารที่เกาะหลายๆเกาะมาเนี่ยไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
อืมอืม
ไข่เจียวอะตอนนั้นกินอะ2 ฟอง150
อืม
อืม
จริงแต่ไม่บอกว่าเกาะไหน
On that day when we first met, my heart trembled, unsure what to feel. Your smile so bright, full of hope, filling my dreams with every thought of you. You are a brand new story, slowly opening my heart. First love that will never fade, like the morning light at dawn. First love so perfect and bright, your presence brings color.
อันนี้เป็นอะไรฮะนี่เป็นหมึกทะเล เว้ยหมึกกระเทียมหมึกกระเทียมทะเล
หมูกระเทียมครับผมทะเลอีกแล้วอืม
หมึกกระเทียมหมึกกระเทียม มือสุดท้าย
นี่ฮายครับ
แล้วนี้เป็นโทสต์
เป็นขนมปังชุบไข่ อืม
แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งเนาะ
อืมอืม
ใช่
หน้าตาดีหน้าตาดี
ใช่
ส่วนนี้เป็น
แพนเค้กกล้วย
เป็นเค้ก
แพนเค้กรวม mix ไหมเหรอ
แพนเค้กบึ้ม
ใช่ใช่ ใช่
mix fruit โอเค อุตจานแบบแพนเค้กน่ารักมากแพ
ใหญ่ม
เออ
นจริงๆไงกระทะไง
าก อืมอืมเออเออ
ใช่
และวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องเช็คเอาท์ออกนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะหวายพาราไดซ์นะครับ เฉพาะค่าอาหารหรือค่ากิจกรรมต่างๆ ทั้งหมด 3,980 บาทครับ
3 วันนะฮะสรุป ไม่เจอมรสุมอะไรเลยฮะแล้วก็น้ำใสทุกวันบรรยากาศดีครับอากาศเนี่ย ถามว่าร้อนไหมเหรอมันมีลมนะมันมีลมเย็นๆจากทะเลอ่ะมันพัดเข้าบ้านตลอดซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหากับการที่ไฟเขาจะตัดเป็นช่วงๆนะเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยฮะเราก็จะแพลนแบบว่า ช่วงไหนที่ไฟดับเราก็จะออกไปทำกิจกรรมนอกห้องกันตลอดนะครับ ก็คืออย่างง่ายๆเวลาที่จะมีไฟก็คือเที่ยงถึงบ่ายสามมีไฟนะฮะ3 โมงถึง5 โมงเย็นก็จะตัดตรงเนี้ย เราก็ออกไปทำกิจกรรมถ่ายรูปเล่นน้ำอะไรกันไปนะครับอย่างตอนเช้าไฟก็จะตัด8 โมง อย่างเมื่อวานพอ8 โมงตัดไฟตัดปุ๊บเราเตรียมตัวเราก็ ออกไปดูปะการังกันไง ออกไปพายเรือคายักดูปะการังอะไรเงี้ยแล้วตอนไฟมาเราก็กลับมาชาร์จไฟเนาะฤดูการท่องเที่ยวก็คือตั้งแต่ช่วง high season อะเหมือนกับทางที่อื่นนะ high season พฤศจิกายนอะไรเงี้ยช่วงไม่มีมรสุมแล้วที่นี่น้ำทะเลก็จะสงบเนาะจนรับ summer หน้าร้อน พฤษภาอะไรเงี้ยเห็นรู้สึกว่าช่วงมิถุนาไปแล้วเนี่ยจะมีมรสุมเข้ามาเขาก็จะปิดนะเรือมารับแล้วเดี๋ยวเราจะ กลับเข้าฝั่งกันแล้วทุกคน ต้องลาเกาะหวายกันแล้วเนอะลากันแบบจริงๆจังๆแล้วไปข้ามเรือกันทุกคน
เกาะหวายจังหวัดตราดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกาะที่ มีความสงบ มีความเป็นส่วนตัวนะฮะสำหรับใครที่ชอบสไตล์แบบนี้เนี่ย ก็อยากให้ลองมาเที่ยวกันดูนะฮะเพราะว่าการมาเนี่ยไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะอย่างที่คิดและระยะเวลาต่อทริปเนี่ย3 วัน 2 คืนกำลังดีเลยครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไป หากเพื่อนๆชอบการท่องเที่ยวของพวกเราแบบนี้นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe หรือ มีคำถามอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวพวกเราจะรีบกลับมาตอบและพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ